140 ชุด วันนี้เราอยู่ชัยภูมิอยู่บ้านหนองนาแซงบ้านเกิดของเราเองพรุ่งนี้วันที่วันนี้วันถ่ายวันที่17แต่ว่าพรุ่งนี้วันที่18มันมีงานบุญกฐิน บ้านเราเรียกบุญกฐิน พรุ่งนี้จะมีโรงทานมีแห่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอินเสิร์ตให้ดูแต่ว่าวันนี้ เรามียอดบริจาคขึ้นตามนี้ครับ เขาบริจาคมา ประมาณ 7,000 ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ประมาณ 6,800 7,000 ประมาณนี้เราก็จะไปซื้อของทำโรงทานมาแจก พวกชาวบ้านพวก ในหมู่บ้านของแซงของเราพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แมคโครก่อนเลยตอนรับแรกไป
โอเคฮะ ตอนนี้เราถึงแมคโครแล้วนะครับ เราจะมาเลือกมาม่าก่อน เล็บอะไรนะที่แม่ให้มาเล็บจะเป็นแบบนี้ แกอยากได้แบบนี้ จะมีมาม่า ปลากระป๋องแล้วก็ไข่ แล้วก็กล่องที่จะต้องเอาไปแพ็ค ตอนนี้เราจะมาดูที่แมคโคร แต่ตอนนี้เราเลือกมาม่าก่อน กี่กล่องนะ ประมาณกี่กล่อง
ประมาณกี่กล่อง
ก็ต้องคัดกันนะ
นี่
นี
นี่ไหมต้มยำกุ้ง
่ ประมาณ4ก็พอมั้ง พอป่าวะ ลังนึงมันมีเท่าไหร่30
ประมาณ30
พอ4นี่เหรอแพ็คนึงเหรอ
ใช่
ตอนนี้เราได้ไข่เราได้มาม่าเราเหลือปลากระป๋องแล้วก็กล่องอะไรนะ
กล่อง
กล่องพลาสติกกล่องพลาสติก ของตามแมคโครก็ถูกดีนะได้หลายกระป๋องนะ นี่นะ ไปต่อ จ่ายเงินกันเลย ยอดทั้งหมด 4,266 บาทนะฮะ บินออกมาแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปแพ็คของกันต่อ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขนของตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้น เพื่อที่จะไปแพ็คของ มาแม่
นี่นะครับที่นั่ง VIP ได้มาจากคนนี้ <laughs> วางเลยวางเลยวันนี้เราจะทำ140 ชุด เอาละ เดี๋ยวเราไปแพ็คของกันเลยครับ วันนี้เราจะทำทั้งหมด140 ชุด พรุ่งนี้เช้าจะมีลูกชุบมาอีกแล้วก็ตะโก้ขนมตะโก้นะฮะพรุ่งนี้ก็จะมีอีกประมาณ กี่บาทกี่เงินประมาณ 3,000 เงินนะ ร้อยวันพันปีไม่เคยทำบุญสักที เพิ่งจะได้กลับมาทำที่บ้าน เดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อน1ชุดนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่1ชุดนะฮะ เราจะทำอย่างนี้ทั้งหมด140ชุดครับ ภาพเร็วขึ้นปึ้ม เดี๋ยวเราตัดภาพตอนไปเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับเรามาอัปเดตยอดบริจาคมันขึ้นมาประมาณ 9,000 9,500 มันขึ้นมา 9,500 เราก็เลยอัปเดต โรงทานของเราใหม่เป็นแบบนี้ ใส่เงินเข้าไปด้วยเพราะว่า เราจะมีขนมด้วยรวมไปแล้วรวมสั่งไปแล้วของมาพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับมันก็จะเบ็ดเสร็จก็รวมประมาณ 9,500 พอดี เรามาอัปเดตให้ฟังครับว่ายอดมันขึ้นเรื่อยๆนะครับจากพี่ๆเพื่อนๆหรือคนในโซเชียลของเราที่รู้จักเราเขาบริจาคเข้ามานะครับเราก็เลยอัปเดตไปเรื่อยๆถ้ามีเพิ่มเข้ามาอีกเราก็จะอัปเดตไปอีกครับว่าจะใส่อะไรอีกจะใส่อะไรเพิ่มให้มันพอดีกับเงินที่บริจาคเข้ามานะครับมันจะได้แบบว่าจะได้บุญทั่วถึงจะได้บุญทั่วกันที่ทุกคนพี่ๆทุกคนบริจาคเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปแพ็คของกันต่อครับมาอัปเดตครับ
ตอนนี้น้องสาวเรามาช่วยนะครับ มาจากไหนครับเนี่ย มาจากบ้าน ก็จะเป็นความจริงแล้วเราเปลี่ยนมือนะครับ อันนั้นพิเศษเหรอ ไหนดูเดี๋ยวเบิ่งอันพิเศษดู
อันนี้หลุด QC ค่ะ ธรรมดา
อันนี้ธรรมดา
ธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะคะ
พิเศษ
บ้า เราจะ finish look แล้วนะคะ
แสงอาจจะไม่มีนิดหน่อยเพราะว่ามันมืดแล้วมันค่ำแล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ140ถ้วย140ถ้วย เดี๋ยวเราจะมาแพ็คใส่ลังไปพรุ่งนี้เช้า เสร็จยัง เสร็จลังแรก อันที่สองต่อ อุ้ยปวดขาว่ะ อันที่สามเสร็จ อาจจะสามเหรอ อันที่สามเริ่ม แกเหมียวมาชนกล้องฉันเหรอ น่ารักจังเลย เสร็จเรียบร้อย สี่ลัง เราจะเอาไปวัดกันพรุ่งนี้ไป โอเคครับ วันนี้วันที่17ละวันนี้วันที่17ละวันนี้งานบุญของแท้ แต่ว่าเราจะไปส่งยายคุณยายก่อน ที่วัดแล้วเราก็จะมาเอาของที่เราทำไว้เมื่อคืน ไปวัดตามไปอีกทีนะฮะ ไปพร้อมยัง
นะ
ไป
เอากระตั้งมาเพาะตาที่ไปพ่อมาเต้น
มาแล้ว ไป
ไปลูกตา เนี่ยกัวจะมี ให้ก็มีเนี่ยให้กับข้าวเนี่ยเอา
Let's go
มันก็เป็นหางเลยมันก็ขึ้น
สวยนะเนี่ยวันนี้
มึงไปเอาอันนั้นนำอีกดี เดี๋ยว
เราแฟนหนุ่มกับสาวสวยแต่งตัวจะไปวัดครับ คันไหนก็ได้คันของพ่อก็ได้ แต่อีไปส่งก่อน แล้วก็อีกลับมาเอาของลงทานไง
ของทาน คอดเอา
เดี๋ยวไปกุญแจรถกัน
ฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปรับ ตากับยายนะครับเขาบอกว่าเขาจะไปด้วยกัน เราก็มารับเขาอยู่ที่นี่ ก็แต่งตัวรอตั้งแต่ตี 5เพื่อจะไปวัดนะครับ แต่ตอนนี้เขายังทะเลาะกันเขามีปัญหาในองค์กรอยู่นะครับ ได้พร้อมยัง
ไปอ้ายขึ้นทางใด
นี่ข้างหลัง ขึ้นเลย
เดี๋ยว เปิดให้แม่ค้างสิ่งแม่จะเบิ่งกระเป๋าเงินแม่มีเงินบอกพ่อมึงก็ทันได้ออกบุญ
โอเค
ไปเบิ่งกระเป๋าตังค์ฉันก็มีได้เลยไปขอแม่มด
เขาจะไปด้วย
ไปกับมึงอะมันกลับมา
คุณน้องจะไปด้วยเหรอคะ
เอากระเป๋าอันดี จากบาทมึงมีจากไปจากบาท
เขามีเงินอ่ะ
นะ
มีก็เป็นหมื่นมึงเรือในกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าใคร
เป๋ายาย
กระเป๋ายายก็นั่นก็มีแล้วล่ะ ติดไว้
ขึ้นไหวไหม ไปโอเค
แล้วก็จะค่อยขึ้นไปสบายทานแต่ก็ยังค่อย
เหยียบไปเลยมาคุณ
โอ้ยแมว
มาฉันจะอุ้มเธอ Let's go ไป
ต้องถวายทานแต่ก้นมันก็จังค่อยได้อันนั้น
ถวายทานก่อนอันดับแรก
มันยังค่อยได้อันนั่น
โอเค
คุณละเขาเลี้ยวคุณละขึ้นไป
แล้วระวังที่เขาไปนี่เขาต้อง
เขาก็ไปวางไปนั่งที่ซื้อนี่แหละ
อยู่ในศาลาแต่
แม่ก็อยุนั่น
แล้วก็เอาลงทานไปวางที่ของเขา
เอาหาก็ต้องเอาไปวางเอา
เอาเก็บ
ไปถวายทานสักคน จังค่อยแจกไปแม่กับว่าที่ไปแจกทางถึง
ใช่แม่บอกว่ารอแฮรอเขาแฮเสร็จก่อน
เอาไปไว้ในรถสักคน
แล้วเราก็ค่อยไปใช่ไหมคุณ ใช่ไหมคุณ
เก็บไว้บ่มีเลย
ใช่ไหมคุณ
บ่มีเลยมึงมีบอกจากพันบอกให้กูก่อน
บ่มีเงินสด เดี๋ยวรอเดี๋ยวไปเอาให้ มาทางนี้ทางนี้ มาทางนี้ข้างหลัง ใช่ไหมคุณ นี่นั่นแหละกะ
มีอยู่พันหนึ่งพอดีหาบ่มีเงินน้อยใส่ไปกลับเอาไปเจ้าเงินน้อยไปแม่ใส่ 200-300นี่ได้
โอเค โอเค
เนี่ยแล้วก็จะไปน้ำดีกว่า
ไปเดี๋ยวกลับมาส่ง
ไปกันที่กลับมาอีนี่ที่มาเอาของมันอยู่อันนี้ไปส่งเฮาไปถ่ายรูปให้เจ้าสักเฮาสักคน
ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้
มีเท่านี้นะมันเหลือแค่นี้นะ
ไปวัดกันเลย Let's go ยายยืมตังค์
ยังอ่ะนุก
นี่
ยายยื
อันนี้เข็มกัดอันนี้
มตังค์มาท่าน ไม่นกออกไปปะเนี่ย
ยังว่าได้ออกไปเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน
โอเค
จังค่อยไปตัวจังค่อยเอาไปทอดไปแฮะ
แสดงช้างด้วย ช้างตัว FF
นี่ผู้เดียวนี่
มันก็สิแล้วที
เดียว ถึงแล้ววัดของเรา อันนี้เพิ่นด้วยให้ไปได้ก่อนครับ
บ่อัน
ยายมาได้บ่
อามาเราที่ไปนั่งอันอยู่เทิงเจดีย์พุ่นน่ะ
อ๋อตอนเช้ายังบ่มีหยังแม่นบ่เขาก็รอก่อกฐินเด้
แม่น
ไป
เอาไว้ใส่แน่นเนี่ย
เอาอุ้มไปก่อน ไป
ไปท้ายนี่น้ำจากนั้น
เหมาสร้างมณฑปให้กับทางท่านพระครูเรา
หนึ่ง สองสาม
ที่ยังไม่มีผ้าไตรนะครับ ขึ้นไปบูชาได้ข้างบนเลยนะครับ ตอนนี้โรงทานกำลังจะตกแต่งอาหารยังไม่ได้จำหน่าย สำหรับโรงทาน
หนึ่ง สอง สาม เอออุ้มมันโลดมา มาอุ้มมา
มึงขึ้นไปท้ายกองกฐินเพิ่นไว้
ไป
งามงามสวยมาก
ไป
ก็เรียนเชิญนะครับสำหรับรถที่ท่านนำมาก็ เอาตุ๊กๆเสริมเข้าไป
เอาแล้วเขาไม่ได้ถือผ้ากฐินเนี่ย เอาผ้าไม่ได้ถือผ้า
เอาอยู่
เออ
เอาผ้ามาถือจากอันตะก้อน เอาผ้ามาถือไง
เอาบ่ผ้าหรือให้ลูก
ส่วนผ้าไตรก็อยู่ข้างบนเจดีย์นะครับ งานกฐินนั้นนะครับยกอยู่ที่ผ้าไตรนะครับเป็นหัวใจหลักของงานบุญกฐิน เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับแดดมันก็จะไปนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวแดดมันก็จะไป ถ้าแดดไม่ไปเราก็ต้องหนีแดด
เราก็จะกลับไปเอาของที่เราทำลงวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโชว์ช้างที่เขามา
สำหรับโรงทาน
แล้วเราก็จะแห่รอบโบสถ์ก่อนนะครับ
นะครับก็
แล้วก็จะมีโชว์ช้างด้วย
ดูสถานที่
เดี๋ยวเราถ้าพูดตอนนี้มันก็จะเสียงดังเกินไปเดี๋ยวเราไปดูภาพจากโดรนครับ
เพิ่งเปิดโรงทาน
ไป ตื่นค่ะตากล้อง เราจะขนของไปวัดกัน ขนมตะโก้กับลูกชุบก็มาแล้ว อันนี้เราจะขนของไปวัดไปยกคนเดียว เดี๋ยวยกเองไป ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่นะ ช่วยอยู่ ช่วยอยู่นะช่วยอยู่อันนี้ช่วยอยู่ ช่วยสองถุงพอ เอานี่ซ่อนไว้ข้างบนก็ได้ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ตังแล้วก็เอารถออกไปเด้อถ้าอาบน้ำเสร็จอ่ะ เอาเมื่อกี้ไปเลยคนเดียว แต่เขาบ่รีบหรอกประมาณ9 โมง 10 โมงก็ออกไปเพราะว่าไปตอนนี้ก็บ่มีที่ตั้ง เสร็จเรียบร้อย ไป เดี๋ยวเขาไปเจอกันอยู่บ้านเนาะ โอเคป่ะ เสร็จมือเนี่ย
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ เดินเลยนะครับเดินขึ้นมาเลยนะนำเชือกเดินขึ้นมาเลย
เขาอยาก
สลับกองกฐินไปด้านหน้าเลยนะครับเราที่ต้นกฐินนะครับต้น
นะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เข้าแถวเร็วเข้าแถวเร็ว มาเอาเส้น ลูกสาวพี่นกใช่ไหม สวยเหมือนเดิม บรรยากาศโรงทานวันนี้ดีมากค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร
เชือกมหากฐินของเราแล้ว สบายสบายก่อนนะครับ
อย่างข้าวมันไก่อะค่ะเขาก็บอกว่า
นั่ง หาสถานที่นั่งให้เหมาะสมกับตัวเอง
มาด้วยใจ ใส่สีเสื้อ สี ม่วงอ่ะ มาอย่างนี้
อยากจะอยู่ใกล้พัดลมก็ขอให้อยู่ใกล้
เข้าใจ ขอบคุณด้วยใจจริงนะคะก่อนนะคะ
ไห ไตรเสนี 1,000 บาทคุณครอบครัวไหวอยู่ เอาสิ่งก็ได้เสียงลงในหน้าซอง แล้วก็โทรศัพท์ไทย
ท่านเทวราชเจ้า จงนำ
โรงทานเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปแจกข้างบนศาลาตรงใต้เจดีย์ตรงนี้ มา
เออสวย โคตรเลียวอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนหันมาทางนี้ด้วยนะ
ไป เอาเหรอ
โป๊ะ
พี่ไอ้เราหัวแม่
ผู้ใดเขาบอกมาเอาบุญ10 โมงใช่ไหม
เอาก็สวยอยู่ปะ
ดีนะเขาท่องศีลห้าบ่ได้มาท่องน้ำเพิ่นดีเหรอ
นะครับได้ 4,279 บาทอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุ ครับ จิตชัยภูมิ เห็นน้องต่อพี่ก็อยากต่อ
หมดแล้วนะคะ
แล้วคุณแม่
กลับบ้านเราแจกหมดแล้ว
คุณแม่ปราณีคุณแก้วเห็นน้องต่อก็ต่อกับน้องนะครับ100 บาทอนุโมทนาด้วย
ไม่ใช่
เขาถือได้
เรากลับบ้านเรา นี้ จบไปได้ด้วยดีได้กล้วยได้
จบ จบแล้วครับทำบุญวันนี้ จริงๆบอกใหม่เขาไม่ได้โชว์ช้างแต่ว่าเขาเอาช้างอ่ะที่มา ในโดรนน่าจะเห็น ในรูปโดรนน่าจะเห็นเขาเอาช้างมานำขบวนเพื่อที่จะแห่รอบโบสถ์นะฮะแล้วก็ แค่นั้นแล้วก็ทำบุญข้างในเสร็จเรียบร้อยอาจจะไม่ได้พูดเยอะเพราะว่ามันเร็วมากจริงๆเร็วฟาสต์มากทุกคนจะเห็นในคลิปนะครับก็วันนี้ก็จบแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ